ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลคลองพระอุดม สังกัดเทศบาลตำบลคลองพระอุดม อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี กิจกรรม หนูน้อยปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ กิจกรรมหนูน้อยปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้จัดกิจกรรมแบบบูรณาการ โดยให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ ลงมือทำทุกขั้นตอน ตั้งแต่เตรียมดิน ปลูกเมล็ด รดน้ำ ใส่ปุ๋ย และเก็บผลผลิต เด็กได้เรียนรู้ชื่อของผัก ได้เปรียบเทียบผักแต่ละชนิด ได้ชิมรสชาติของผัก รู้จักการแบ่งปัน การมีส่วนร่วมของคณะผู้บริหาร ครู เด็กและผู้ปกครอง ทำให้สามารถเชื่อมโยงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปการนำเสนอของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ